สวัสดีครับ สวดมนต์ครั้งที่ ยี่สิบ ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบ ตรงกับวันที่ เก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าชื่อนายณรุกันหา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดจนครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหากรุณา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงมจามเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิสระหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันติปิตาโหนติภควันตังทัสนายวิสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะ อรหันเตหิสัตหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปิตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจายันนูนามยามปีเยนะภควาเตนุสังกมัยยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปาเสยามติ คาตโคตาเทวตาเสยถาปีนามาภรวาปุริโสสัมมาจิตังวาพาหังปสาเลยาปสาริตังวาพาหังสมิเชยาเอวเมวะสุทาวาเสสุอัตหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกาทังอภาสีมหาสมโยปปานิสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธัมมสมยังทักิตาเยวะอปริสังกันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันตาภิกขโวมาทหังสุ สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุมกังสุสารทิวันเดตานิคาเหตวาอินทิยานีราคันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาปริขีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอจมะเมชาเตจรันติสุธาวิมราจากกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตคมีสันติอปายภูมิงอปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุสันติติอัตโคภควาภิกขุมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปิตาโหติตาถาคตังทัสนายภิกขุสังกัญจาเยปิเตภิกขเวอหิสุงอติตมันตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตประมาเยวเทวตาสันนิปิตาเหสุงเสธาปิไมหัง เอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมันตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปิตาภวิสันติเสธาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามีภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามีภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามีภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทาสาธุกังมนาสิกโรธาปาสิสามีติเอวัมพันเตติโคภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาอิตถโวจา สิโลกสิโลกมนุสกสามียตภูมิมาตราสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหวสรีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปันวสันโนลาวิราปิญโยปัญจสเตยตวาวะเนกรัตเวเตอตโตอมันตยิสัทธาสวเกสัสเนรเตเทวกายะภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะตปกมลุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสาสัมทัสสนังอเปเกสตามัตคุงสหัสสังอตาสตริงสาตังเอเกสหสานังอมนุสามัตถสุงอเปเกนตมัตถคุงทิสาสัพพะปุกาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายกิตวาราชกุมาตาโตอมันตยีสัทธาสวเกสัสเนตเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เยโวหังกิตยิสามีกิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยาคาภูมิมากรุวัตวาอิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายาคานาตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สาตาคีราติสหัสสายาคานาตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายาคานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาคานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังกุมบิโรราชาเกโควิรุลสาวิเนสนังพินโยนังสัสสหสัง ยาคานังปุยิรูปาสติคุมบิโรราชาโกโสภคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโทปัสสาสติคันธมนังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตาสาภโวยธรรมนามาภลา อิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิโร หงตัปปสาสติคุมันทนังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตาสาภโวยธรรมนามาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตาสาภโวยทัพพนามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอุจจรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยาคานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตาสาภโวยทัพพนามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังปุริมาติสังทัตตาลโททักขินาวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุ กุเวโรอุตลังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัสสันมนาทังสุ วะเนกปริวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาควรจนิกาสทามายาเกนตุเวเกนตุวิปูจะวิปูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินทุคันตุนิคันตุจะปนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตารีจิตเสโนจะคันธโพนะโรราชาสโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะทิมบรุเสวาจสาเอเตจันเจจราชาโนคันธภาสาราจุภิโมทมานาวิกามุงภิกุนังสมิติงวนังหาทาคูนาวสานาคาเวสาราชากัจจกากัมพรัสตราอากูปยคาสายติบียมุนาทตาราธาจาอาคูนาคาทัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคสุปคาสมิติงวนังเยนะคะราเชสาสหรันติทิพพาทิชาปะขิวิสุจักคูเวหายสา เตวนาวชปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภายันตรานาคราชานามาสีสุปนโตเคมักกาสีพุทโธสัทหาหิวาจาหิอุปายันตานาคาสุปันนาวนวกังสุปุตังชิตาวชิระหเตนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรภวัสเสเตอิทมันโตยาสัสสิโนกรกันชามาวิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตจิชุจิจิจาปาราโททัพจีสหสตันจะปริปุตานังสัพเพเวโรตนามกาสันในตวาปริงเสนังลาหุพัทธ มูปาขมุงสมโยธานีปันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวะปฐวีจะเตโชวายโยคถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสาสหะเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสาทากยาสัพเพนะโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสาดีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสุวิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานาคตานิปุรกิตวาอาคูมนวราหกาวสุมังวสโบเสตวสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตสาทากยาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสัมภูเทวาชรามันติขาดิวะอดิตกาจโรราชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอจุตาจะอเนชกาสุเลยวิราอากูอากูวัสเนสิโน ทัสเสเตทัตากยาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหสมานา มนุสสามนุสุตมาขิทาวทุสิกาอากูอากูมโนปทุสิกาหาทะคุหโยเทวาเยจาโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอากูเทวายสัสสิโนทเสเตทัตากยาสเพนะตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุมภิกุนังสิวติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอากูเวคสาสหโอทากยหาปโมกขาอากูเทวาวิจักนาสมัตตาหารักชาหารัก มิสกาจยาสสิโนทันยังอาคาปชุนโนโยทิสาภเวสติทาเสเตสาทกยาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุมภิกุนังสมิติงวนัง เคมิยารุสายามากัตกาจยาสสิโนสัมพิติการามเสถาโชติมนาจอาสวานิมรติโนอากูอรุอาทาคูปริมิตาสเสเตทาทกยาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุมภิกุนังสมิติงวนัง ทัสเสเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวนิโนนามะเยวะคันชุงเยจันเจติสติสาสหะปวุธาชิมมะเคลังโอคาตินนานาสวังเคทักเคโมคตะลังจันทังวะอติตาติตังสุภมาปรมัตโตจาปปุตตาอิทิมโตสหะสานังกุมารโรติโสจะสุปคาสมิติงวนังสหสพมสโรกนังมหาพมมาทิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมกายโยสัสสิโสทเสตาอิสระอาคูปัจเจกวสวัตติโนเตสัจจมัชโตอาคาหายโตริวาริโตเตจะสัพเพวิกันเตสินเตเตเวสภมะเกมรเสนาบิกามีปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอสะปัญหาถาพันธาถาราเคนาปัทมทุโวสมัตตาวริวาเรธามาโวมุกิญญกุจินังอิติตตะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตรมหาจะสารังกตวานะเพระวังยาธาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิสุโกตถาโสปัจจุวัติสังกุโทอสยังวาเสสตันจะสพอัปตันจะสัพพังพิญญายวหิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสาธาสวเกสสเนระเต มารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอัตตปกมลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอัญชยุงสัพเพวิติสังคามาพยาติตายะสัสสิโน โมทันติสาภูเตหิสาวกาชเนตาติ บทสวดบทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตปสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจตุโรคัมภีรคกาสมุทาปูตุงคังคาจะพมชัยยปสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยชัย ละคนละตนละนิสัยนิละนิไลไสเสนะเมรุราชพลละ ละชีชัยชัยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตการีชัยชัยทุนิมิตาโลคีชัยชัยสิงคีสุธานา สุธาธานะมุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตราชัยชัยจัมปา ทิ นาคุระคันโทกชัยชัย คัจคนนตุลงสุกะ ละผู้ชงสีหาพยากติปาชัยชัยวรุณมุข ยาตาชิตาชิตาเสนานารี เสนาดีปุณะสุ สุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลตสทาสุชัยยา ชัยชัยธร ธรณีสาตินสทาชัยชัยมังคลาลัดยาภวเคชัยชัยวรุณยักเกชัยชัยรักเสสุระ ภุชเตชา ชัยชัยยาพรหมเมธคณาชัยชัยราชาธิราชาชัยชัยชัยยาปัตวิงสัพพังชัยชัยยาอรหันตาปัจเจก พุทธสาวังชัยชัย มเหสุโรหโรหารินเทวาชัยชัยยาพรหมาสุรโคชัยชัยยานาโควิรุฬหโควิรูปโคจันทิมารวีอิน อินโทจะเวนเตโยจักเวโร วารุโนปิจะอาคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรธาตารัโท อัฏฐารสะ มหาเทวาปสิทธิปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยโยราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยโสติภวันตุเตเตเชนะ พุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจาปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัย ยะตถาพมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจาปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจาปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะ ชัยยะตถาวสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาภมคณามเหสิโนชัยโย ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนัน ทิ นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราติปัตลังเกสีเสปัทวิปุคะเลอภิ อภิเสเค พุทสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุ ยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินากัตวานะระพันตเถปทักขิเนเต อัตถรัตถาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสห สัพเพหิญาติภิสุนันตุ พนโตเยเทวา อัสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิตปัฏฐนาเตสังสัพเพปุปูเรนตุ มโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสา วราหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยาธาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตกัง เอวัมเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตติ วิหะระติ เชตะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภะทันเตติ เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ อุป อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคะตานัง อนุปาทา วา ตถาคะตานัง ฐิตาวา สาธาตุ ธัมมะทิตตา ธัมมะนิยามตา สัพเพสังขารา นิจจาติ ตัง ตถาคะโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิกติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปันทเปติ วิวรติ วิภาชติ อุทนีกโรติ สัพเพสังขารา นิจจาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคะตานัง อนุปาทา ตถาวา ตถาคะตานัง ฐิตาวา สาธาตุ ธัมมะทิตตา ธัมมานิยามตา สัพเพปิสังขาราทุกขาติ ตัง ตถาคะโต อภิสัมพุชฌติ อภิสัม อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิกติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปันทเปติ วิวรติ วิภาชติ อุทนิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคะตานัง อุปอนุปาทาวา ตถาคะตานัง ฐิตาวะ สาธาตุ ธัมมะทิตา ธัมมานิยามตา สัพเพธัมมา อนิจจาติ ตัง ตถาคะโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิกติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปันทเปติ วิวรติ วิภาชติ อุทนิกโรติ สัพเพธัมมา อนิจจาติ อินทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมะนา เต ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นาวาคะเมยยา นะปะฏิกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตัง อัปปะตัญจะ อนาคะตัง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจาโยธัมมัง ตถาตถาวิปัสสติ อสังหิตัง อสังกุปปัง ตังวิธามรูปเย บุคผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะ กิจจมาตัปปัง โก ชยามะนังสุเว พึงทำความความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโน สังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุเรศมัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่มากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหะระมาตาปิง อะโหระมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกโตติ สันโต อจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบ กล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งวันทั้งคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวค ปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารา อนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามทั้งหมดนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมายามาริตาพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตาวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทะ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวา นิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับเงียบสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะเร็งสู่จะมะริสเร ที่ตายแล้วที่กำลังจะตาย ตเทวหังมะริสามิ เราก็จะตายเช่นนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ คะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีฆายุการัตถาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพติสัพเพอะอายาติกาสุขิตาหุนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขปมุจจันตุ อาจาริยมัชฌะมัชฌายะสุขิตาหุนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพนาคาสัพเพนาขตาสุขิตาหุนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพสามะตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันติมายาอิติภควา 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 บทสวดปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีภูเปคะเรโพธิคะเรตะยิงตะยิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุจิตาโสติงกโรนเตทาวิหารมันทะเล เทราจมัชฌานวกาสมัยภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชาราภุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสชชาตะอาธรรมุปปติกานิยานิกังธรรมวรังปกิจเตสัพเพปิทุกขสากรุนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมโกวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหทักตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมริเวทิเต สันปะสัน นาโหนตุสัพเพปิปาณิโนพุทธสาสเน สัมมาทาลังปเวชชันโตกาเลเทโวปวิสตุ วุฑฒีภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอาราชังนิจจังรักขันตุรักขันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิภยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปินานิโน เอตาวาตาจามิหิสัมปทังวุยสัมปทังเทสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาวิรตาโหนตุขันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปะละปัตตาปัจเจกยังพลังอรหันตานันจาเตเชนะรักขังมาทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปะละปัตตาปัจเจกยังพลังอรหันตานันจาเตเชนะรักขังมาทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปะละปัตตาปัจเจกยังพลังอรหันตานันจาเตเชนะรักขังมาทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปะละปัตตาปัจเจกยังพลังอรหันตานันจาเตเชนะรักขังมาทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปะละปัตตาปัจเจกยังพลังอรหันตานันจาเตเชนะรักขังมาทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปะละปัตตาปัจเจกยังพลังอรหันตานันจาเตเชนะรักขังมาทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปะละปัตตาปัจเจกยังพลังอรหันตานันจาเตเชนะรักขังมาทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปะละปัตตาปัจเจกยังพลังอรหันตานันจาเตเชนะรักขังมาทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปะละปัตตาปัจเจกยังพลังอรหันตานันจาเตเชนะรักขังมาทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมพระบรมชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้ปลอดให้แคล้วคลาดปลอดจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในคุณความดีตลอดกาลนาน อีกทั้ง ขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้มาอนุโมทนาสาธุการในกุศลครั้งนี้โปรดประสิทธิประสาท น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสำเร็จได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมล้นด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ